สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมหลวงปู่ทิมที่ผมสะสมนะครับ ปล่อยแบ่งให้เช่านะครับ ปล่อยแบ่งให้เช่า มี ทั้งปี 15นะครับ ทั้งยุคต้นก็มีทั้งบุเงิน อันนี้เป็นบล็อกกรรมการเนี่ยเขาจะปั๊มมีโค้ดเลข3อันนี้บุเงิน หลังยัน5มีโค้ดศาลา เนี่ย ขุนแผน ยุคต้น อันนี้ไม่ทราบปีน่าจะปี 13ป่ะ
1314หรือเปล่า เป็นยุคต้นแน่นอนเนาะดูไป
ต้นแน่นอน ดูเก่า มีสององค์ มีสององค์ภาพฟองเต้าหู้ เก่ามาก ยุคต้นเก่าเก่ามาก ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ ก่อนที่จะมาทำผงพาย ก็มีพิมพ์นี้ก่อน
อ๋อ
ภาพลาต่างๆยังอยู่ เนี่ยครับผมปล่อยแบ่งให้เช่าหมดแหละตอนนี้เสียนโตเล็ก ก็มี เสียนโตเล็ก
ตัวเล็ก
หลังยัน5แล้วก็ นี่ เสียนโตใหญ่
เนื้ออะไรก็เรียกเนื้ออะไร
อันนี้เขาจะเรียกเนื้อเถาวัลย์หลง
ตะวันหลง
อันนี้ลงบอล
ลงบอล
เสียนโตเล็ก
มีเสียนโตเล็กเสียนโตใหญ่
ลงบอลบอลทอง อันนี้ก็เป็นฝังพลอย
ฝังพลอย
อันนี้เฉพาะลังเป็นลังกรรมการมีโค้ดศาลาโค้ดเลข3โค้ดอุ สาริกาคู่ ตะกรุดสาริกาคู่ เป็นเขียวเนื้อเขียวเถาวัลย์หลง
เดี๋ยวเทาวันหลง
อันนี้เสียนโตใหญ่แต่อันนี้ ฝังตะกรุดทองคำ
ขุดทองคำ
ตะกรุดทองคำ เนี่ยตะกรุดทองคำแท้ ทอง แล้วก็นี่อันนี้จะฝัง พิมพ์เล็ก อันนี้เสียนโตกักไม่ขีด ลงแร่บอลทอง นี่ตะกรุด3ดอก บรมพุทโธอะไร อันนี้เนื้อ ว่านดอกทอง เนื้อว่านดอกทองเนื้อเหลือง แล้วก็มีจัมโบ้ฝังแร่ นี่ ปุ้มปุ้ย หลังจะเป็นนั่งพาน พายคู่ นี่ อันนี้พายคู่ นี่พิมพ์เล็ก นี่พายเล็ก มีสบงจีวร มีจีวร หลังก็มีโค้ด นี่ พิมพ์เล็ก นี่อ่ะดูเนื้อดำ สิงโตเล็กก็มี ไอเสียนโตใหญ่เสียนโตใหญ่ นี่ มีอยู่3 องค์ นี่ หลังฝังหยดน้ำ นี่อันนี้บุเงิน อันนี้เป็นบุเงิน นี่พิเศษก็นี่ มีแต่เป็นพิมพ์พิเศษอันนี้ก็ยัน ข้างหลังยันดันห้าฝัง สาริกาคู่ตะกรุดคู่ เขาเรียกว่าเนื้อว่านสบู่เลือดหรือเนื้อสีชมพูนี่แหละ
ความสบู่เลือด
โค้ด9999โค้ด9999ที่ก็ตอบ อันนี้ก็เป็นสมเด็จหลวงปู่ทิม หลังยันห้าเขาจะมียันห้ายันสามสมเด็จ ยันสามผมอยู่อีกในลังหนึ่ง อันนี้ โค้ด เต็มไปหมด โค้ด9โค้ด9 9 9 9 9 9 9 9เป็นว่านไผ่ดำ อันนี้ก็หลังฝัง นี่ ด้านหน้า นี่ด้านหลัง ฝังพระเจ้าตาก ดูความเก่านะครับ แล้วก็นี่บัวผุดบัวผุดบัวผุด บัวผุด เนื้อว่านไผ่ดำ นี่สีวลี สีวลี ครับก็มีแค่นี้แหละถ้าสนใจก็ โทรมานะครับ